สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนแอดมินมาอยู่ที่สุโรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจเป็นบรรยากาศยามเช้าตะวันกำลังขึ้น แดดกำลังจะจ้า ฟังเสียงนกเสียงกา โอ้ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆพี่น้องธรรมชาติแบบว่าธรรมชาติทุ่งนานะ คลิปนี้พาเดินดูฟังเสียงนก ยามเช้านกกำลังออกหากิน กลุ่มนักท่องเที่ยวก็เริ่มออกเดินทางออกจาก โรงแรมกันแล้วครับผมเดินทางต่อ โรงแรมนี้อยู่ใกล้สนามบินสุโขทัยเนี่ยทางเข้ามาแล้ว คือมันเป็นเขตพื้นที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมันก็เลยแบบ เออแบบบรรยากาศก็เลยแบบ แบบสดชื่นสดชื่น ไม่ใช่บรรยากาศแบบในเมืองบรรยากาศแบบกลางทุ่งกลางนาแต่พื้นที่ก็กว้างมากเลยนะฟังเสียงนกนะ โอ้ยเดินใกล้ไม่ได้เลยพี่น้องคือธรรมชาติของเขาเนาะเขาก็กลัวเป็นเรื่องปกติ เดินมาใกล้ๆบินหนีหมด อ๋ออย่างนั้นก็เห็นอยู่ต้นบินมาเกาะอยู่ตรง อันนี้ต้นว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปไหนแล้วอ้าวไปละ เมื่อกี้เกาะอยู่ตรงนี้หลายตัวอยู่บินหนีไปหมดละ โน่นน่ะมองไกลๆเอาครับทุกคนมองไกลๆเอาก็จะเห็นอยู่ ฟังเสียงเอาเด้อทุกคน ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์